เมื่อวันก่อนครับมีข่าวว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับกำลังจะได้ผู้รักษาประตูคนใหม่แต่เป็นผู้รักษาประตูที่เอามาเป็นมือสองนะครับเอามาเป็นมือสองต่อจากดาวิดรายาซึ่งนายทวารคนใหม่ของอาร์เซนอลที่กำลังจะได้ตัวเนี่ยก็มิใช่ใครที่ไหนนั่นคือเกปาอาริบาราถุยเอาใหม่นั่นคือเกปาอาริสบารากา <laughs> มึงจะโวยวายทำเหี้ยอะไรนะฮะก็เกปานะครับเป็นผู้เล่นเป็นนายทวารของเชลซีที่ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยถูกบอร์นมัธยืมตัวไปเฝ้าเสาแล้วสามารถกลับชาติมาเกิดใหม่ได้สำเร็จนะครับแหมทำไมถึงต้องใช้คำว่ากลับชาติมาเกิดใหม่เรื่องของเรื่องเนี่ยถ้ายังจำกันได้นะครับย้อนเวลากลับไปเมื่อ7 ปีที่แล้วโอ้โหนานเหมือนกันนะปี 2018 เชลซีครับได้ไปกระชากตัวนายทวารคนหนึ่งนะครับเป็นนายทวารดาวรุ่งมุ่งทีมชาติสเปนเนี่ยมาจากแอตเลติกบินเบาด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกนะครับเป็นสถิติที่แพงที่สุดในโลกนี้และดาวอังคารก็ว่าได้คือก่อนหน้านั้นเนี่ยลิเวอร์พูลฮะเพิ่งไปคว้าตัวอลิซงเบเกอร์มาจากโรม่าด้วยค่าตัวที่เป็นสถิตินะครับค่าตัวแพงของนายทวารแต่หลังจากนั้นแค่ไม่กี่วันเชลซีกระทืบสถิตินี้ทิ้งครับไปซื้อเกปามาจากแอตเลติกบินเบาเนี่ยด้วยการจ่ายค่าสิทธิ์ค่าฉีกสัญญา72ล้านปอนด์นะพอฉีกสัญญามา72ล้านปอนด์ก็ขึ้นหิ้งเป็นนายทวารค่าตัวแพงที่สุดในเมืองมนุษย์ทันทีฤดูกาลแรกนะครับ 2018-2019 เกปาก็ลงเฝ้าเสาให้กับเชลซีจากการทำงานของกุนซือชาวอิตาลีนะฮะกุนซือจอมสโมกนะฮะมอริซิโอซารีโอ้โหนะก็ถือว่าเป็นตัวจริงลงไปก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของนายทวารน่ะมันต้องมีผิดพลาดบ้างแต่แค่ฤดูกาลแรกเนี่ยระเบิดมันก็ทำงานเรียบร้อยนะฮะมันเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ 2019 นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลลีกครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเสมอกันในเวลาจำสกอร์ไม่ได้เมื่อกี้เกือบจะพูดไปอย่าลืมไปเราจำสกอร์ไม่ได้นี่หว่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยจังหวะที่กำลังจะหมดเวลาและจะดวลจุดโทษนะครับกุนซือจอมดูดชาวอิตาลีเตรียมส่งวิลลี่กาบาเยโรนายทวารมือ2ลงไปนะครับเพื่อที่จะดวลจุดโทษโดยเฉพาะนึกออกไหมฮะมันจะมีแท็กติกนี้อยู่คือพอถึงดวลจุดโทษเขาจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูเขาจะเอาผู้เชี่ยวชาญการเซฟจุดโทษเนี่ยลงไปเฝ้าเสาลงไปดวลจุดโทษโดยเฉพาะปรากฏว่าเกปาคงจำกันได้นะฮะเกปาพอโดนเปลี่ยนตัวออกแล้วไม่ยอมออกแถมตะโกนสวนกลับไปอีกว่ากูไม่ออกถ้ากูออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกสัตว์ไอ้เหี้ยนั่นมันลัดดาแลนด์พี่ก้องไอ้เหี้ยไม่ใช่เอาที่แน่ๆเนี่ยเกปาแม่งไม่ยอมออกโอ้โห ซารี่แม่งเสียหน้าเลยเสียหน้าไม่พอเสียหมายต่างหากเสียการปกครองด้วยนะฮะเป็นโค้ชใหญ่แต่กลับไม่มีอำนาจดึงลูกทีมออกมาคือเกปาเนี่ยเขาก็ถือว่าตัวเขาเนี่ยเป็นจอมเซฟจุดโทษคนหนึ่งเหมือนกันสไตล์การเล่นของเกปาเนี่ยก็จะปราดเปรียวว่องไวเหมือนแมวป่าและที่สำคัญใช้เท้านะเล่นกับลูกฟุตบอลได้ดีนะมีโยกและคลึงมีการจ่ายบอลสั้นยาวที่ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็เซฟจุดโทษได้บ่อยเพราะฉะนั้นพอจะเอาวิลลี่กาบาเยโลลงเกปาบอกงั้นกูไม่ลงกูเฝ้าเสากูดวลจุดโทษต่อปรากฏว่าไงรู้ไหมฮะไอ้เฮียถ้าทำแบบเนี้ยมึงต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นปรากฏเชลซีแพ้ดวลจุดโทษแมนซิตี้โอ้โหนะเสียหมากันไปแต่ฤดูกาลนั้นเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์ลีกครับแต่เชลซีก็มาได้แชมป์ยูโรปาลีกนะครับแล้วก็เกปาเนี่ยเซฟจุดโทษได้ในรอบรองชนะเลิศด้วยนะฤดูกาลต่อมา แฟรงค์แลมพาร์ดครับเข้ามาคุมทีมเกปาก็ยังคงเป็นมือหนึ่งของทีมสิงห์บลูส์อยู่จนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้จัดการทีมอีกครั้งนะครับเป็นโทมัสทูเคิลทีนี้เกปาตกกระป๋องครับเชลซีไปเอานายทวารผิวดำคนใหม่มาแทนเอดูอาร์เมนดี้จำกันได้ไหมคนนี้ก็พลาดบ่อยเหมือนกัน เหนียวงันแต่ก็พลาดบ่อยเหมือนกันเกปาแม่งตกกระป๋องเลยได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยฤดูกาล 2020-2021 เนี่ยแค่ 7 นัดพอถัดมาอีก1ฤดูกาลนะฮะ 2021-2022 ได้ลงเฝ้าเสาในพรีเมียร์ลีกแค่ 4 นัดโอ้โหดูแล้วอนาคตนี่มืดมนนะครับ ดูแล้วเนี่ยแม้ว่าเชลซีจะได้แชมป์ถ้วยใหญ่ยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแต่เกปาก็แทบจะไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรมากคือพูดง่ายๆว่าหลุดนะหลุดจากตำแหน่งตัวจริงไปเรียบร้อยก่อนจะกลับมาใหม่อีกครั้งหลังจากที่ทูเคิลถูกปลดออกไปแล้วเปลี่ยนกุนซือเป็นแกรมพอตเตอร์นะครับพอตเตอร์ก็ให้เกปาเพราะว่าพอตเตอร์เนี่ยเขาบอลเซตบอลตั้งแต่ในแดนแล้วเซตลึกด้วยนะฮะเซตตั้งแต่แบบโหแทบจะเซตกันตรงเส้นประตูอะนะฮะแกรมพอตเตอร์เขาก็ให้เกปากลับมาแต่ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นจนกระทั่งนะครับฤดูกาล2ฤดูกาลก่อนนู้นน่ะฤดูกาล23 24 2023 2024นะครับเรอัลมาดริดเนี่ยเขาขอยืมตัวเกปาไปเฝ้าเสาเพราะว่าตีโบกูกตัวเนี่ยเจ็บยาวถ้ายังจำกันได้นะฮะเชลซีซื้อเกปามาก็เพราะว่าปล่อยตีโบกูกตัวไปเรอัลมาดริดนี่แหละและเกปาก็ไปเนี่ยไปเป็นอะไรของกุกตัวที่เรอัลมาดริดแต่ตอนอยู่กับทีมราชันชุดขาวก็ไม่สามารถแย่งมือหนึ่งอย่างถาวรมาครองได้นะครับก็ได้ไปอยู่ในทีมชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ยฤดูกาลเดียวฤดูกาล 2023-2024 ได้ลงเฝ้าเสาในทุกรายการเนี่ยเพียงแค่ 20 นัดเท่านั้นฤดูกาลที่แล้วก็เลยปล่อยยืมเพราะว่าเชลซีก็ใช้โรเบิร์ตซานเชสนะครับหรือพี่เก่งชาติชายนี่แหละนะแล้วก็ให้เกปาอาริสบาราก้าเนี่ยไปเฝ้าเสากับบอลมัดแล้วสิ่งที่ผมสังเกตเห็นจากเกปาในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งเขา มีวัย 30 แล้วก็คือพูดง่ายๆว่ามีอายุมากขึ้นแล้ว สิ่งที่เห็นเลยนะฮะเห็นเลยว่านิ่ง สุขุม เยือกเย็นนะครับมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความเจียมเนื้อเจียมตัวมากขึ้นไอ้ภาพเก่าๆที่แบบขัดคำสั่งโค้ชทำให้โค้ชเสียหมานะครับเป็นนักเตะที่มีความแบบยิงพยองพองขนเนี่ยมันไม่มีมันกลับถูกทดแทนด้วยความเยือกเย็นด้วยความแบบด้วยความสุขุมนุ่มลึกมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเกปาบนวัย 30 ขวบเนี่ยก็ยังคล่องแคล่วว่องไวมีความปราดเปรียวเหมือนเดิมใช้เท้าได้ดีเหมือนเดิมและกลับชาติมาเกิดใหม่ผมดูแล้วก็คิดในใจอาจจะเช่นเดียวกับเด็กผีอีกหลายคนว่าเฮ้ยทำไมเราปล่อยให้นายทวารแบบนี้อยู่กับบอลหมัดวะนะครับแล้วลองนึกดูดิขนาดอาร์เซนอลอ่ะมีดาวิดรายาเป็นมือหนึ่งและรายาเนี่ยถ้าเราพูดถึงนายทวารที่ดีที่สุดในโลก10อันดับแรกพศเนี่ยผมว่ารายาแม่งก็ติดอ่ะติด1ใน10นี่ขนาดติด1ใน10อาร์เซนอลเขายังหามือ2อย่างเกปามาสำรองเอาไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรเลยแค่อยากจะบอกว่าแมนยูไอ้สัตว์พวกมึงทำเหี้ยอะไรอยู่นะนายทวารเห็นอยู่ว่าไอ้คนเดิมไอ้คนปัจจุบันที่มันเฝ้าเสาเนี่ยมันไม่ต่างจากระเบิดเวลาเราไม่รู้ว่ามันจะระเบิดออกมาเมื่อไหร่มันต้องเปลี่ยนตำแหน่งนายทวารโดยด่วนเลยนะครับถ้าฤดูกาลนี้ยังมั่นใจในองเดรโอนาน่าก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วโอ้โหแล้วมันน่าเสียดายเกปาตอนเนี้ยเหลือค่าฉีกสัญญากับเชลซีโทษนะฮะแค่5 ล้านปอนด์เท่านั้นเองเป็นไงล่ะ <laughs> โอ้ย